โนเกียกลับมาอีกครั้งพร้อมตำนานที่ถูกยกเครื่องใหม่กับ Nokia 6600 5G ปี 2025 สมาร์ทโฟนที่ผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว เมื่อพูดถึง Nokia 6600 หลายคนคงจำได้ว่าเป็นมือถือที่โด่งดังสุดๆ ในยุค 2000 และในปีนี้โนเกียได้นำเสนอตำนานนี้อีกครั้งในรูปแบบสมาร์ทโฟน 5G ที่ทรงพลัง ดีไซน์ภายนอกของ Nokia 6600 5G ยังคงเอกลักษณ์กลมมนที่คุ้นตาแต่ถูกปรับให้มีความหรูหราและพรีเมียมมากขึ้น วัสดุโลหะผสมกระจกทำให้จับถนัดมือและมีความทนทาน มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.6 นิ้วความละเอียด QHD บวก Refresh Rate 120 Hz ให้ภาพคมชัดสีสดสู้แสงกลางแจ้งได้สบาย ด้านประสิทธิภาพ Nokia 6600 5G ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 4 รุ่นล่าสุดรองรับการเชื่อมต่อ 5G เต็มรูปแบบทำงานรวดเร็วลื่นไหลไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมดูหนังหรือทำงานหลายแอปพร้อมกันก็เอาอยู่ แบตเตอรี่ 5,200 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จเร็ว 80W และชาร์จไร้สาย 45W ใช้งานได้ทั้งวันไม่ต้องกังวล กล้องถือว่าเป็นไฮไลท์มาพร้อมเลนส์ ZEISS ความละเอียด 200 MP ถ่ายภาพได้คมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน มีระบบกันสั่น OIS และฟีเจอร์ AI Camera ที่ช่วยปรับแต่งภาพอัตโนมัติให้สวยแบบมืออาชีพ วิดีโอก็รองรับ 8K UHD เสียงใสด้วยไมค์ตัดเสียงรบกวน สำหรับใครที่โหยหาความคลาสสิกแต่ก็อยากได้สมาร์ทโฟนล้ำๆรุ่นนี้คือคำตอบ Nokia 6600 5G 2025 ไม่ใช่แค่การหวนคืนของตำนานแต่คือการยกระดับมือถือในยุคใหม่ที่ครบเครื่องจริง ๆ